เอาละบนบนสูงเสียงบนนะ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับนายเสียง สวัสดีครับ ครับเสียงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเสียง สวัสดีครับ ภูพิงอาบน้ำไหมครับ พร้อมหรือยังลูกพร้อมอาบน้ำหรือยัง ตอนนี้เราจะพาภูพิงเรามาอาบน้ำกันตรงนี้นะครับผม ตอนนี้อากาศก็เย็นนะ ตอนเช้าเราก็ยังไม่ได้อาบเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแดดจะไม่ออกนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีแดด แต่เราก็ต้องอาบนะ เพราะว่าน้องเล่นฝุ่นเยอะมากเลย อาบไหมอาบไหมลูก อาบไหมอ๋อ อาบน้ำนะ เราต้องอาบน้ำกันนะ เพื่อความสะอาดของเรานะลูก เข้าใจไหม เข้าใจนะครับ เข้าใจกันนะครับ อ๋อ อาบเนาะ เพื่อความสะอาดของเราเนาะ จะได้หล่อภูพิงจะได้หล่อไง แม่ FC เขาจะได้มาหาเรื่อยๆ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม เราจะได้ตัวหอมๆ จะได้มีคนมากอดเรา มาจุ๊บเราด้วย โอเคนะ โอเค เราอาบน้ำกันเลยมาเราลง หยุดก่อนนะเดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อนต้องถ่ายได้หัวนั่งลงเลยลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนะครับภูพิงนั่งลงลูก นั่งลงก่อนจ้า นี่มา นั่งดิเอ้ย นั่งลงก่อนนะ อาบน้ำก่อนนะใช่ไหม เดี๋ยวก็สะอาดแล้วนะ แป๊บเดียวเอง โอเคไหมครับ เดี๋ยวพ่อจะอาบน้ำแล้วนะ โอเคค่ะ โอเค แป๊บนึง ดูว่าตกโตไปหาดิเหรอนั่งดินั่งลงดิเร็วนั่งดิเหรอเนี่ยเอาฝรั่งมาแล้วเหรอเอาดิเหรอเอาดิเอาดิเอาเอา
Sacchettino a testa.
เอา
Entriamo a finestrino? Dopo.
เอาดิเอา
บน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 
เอาดิ
บนบน
ถอยถอยถอย
โอ้โอ้
โอ้พี่ เฮ้ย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 มามาลุกเบนมาเบนมาเบนมา
Volete dare da mangiare a loro.
เบนมาเบนมา
Anche questo piccolino. ภูพิงกินไหม
เฮ้ยน้อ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 ย เต้นหน่อยเต้นหน่อยเอาเต้นเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
Ah, prendi come la loro mano. La
เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย
Sì, la bocca è sotto.
โอ้นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยอาบต่อ
Dai, lascia. Ah. Vuole da mangiare? Guarda, guarda. Tieni.
โอเคขอบคุณครับเสียงขอบคุณครับมาเสียงบ๊ายบายกันถุง
No, non fa niente.
ขอบคุณครับเสียง
Non fa niente, non
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเสียงขอบคุณครับเสียงบนน่ะลุงครับสิครับขอบคุณครับเสียง ครับเสียงขอบคุณครับ thank you วันขอบคุณครับ
Ah, arrivano le altre.
เสียง
Prego.
ขอบคุณครับ
Detto grazie.
ขอบคุณครับ
Fai bravo.
เสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคบ๊ายบาย
Questa Giorgia.
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ